บริเวณของไทเอวิทนะครับคุณบอยนะครับเป็นบ้านเดี่ยว
อืม
เป็นบ้านเดี่ยวเลยเป็น type เดียวที่เป็นบ้านเดี่ยวของโครงการวิวนะครับด้านหน้าบ้านนะเป็นสวนของตัวโครงการดีมากๆเลยนะครับ
ครับ อ๋อ
บ้านไทลีน่าเนี้ยทาง AP เขาก็วางใจให้บริษัททีมโมทีฟของเราเนี่ยได้จัด prop ต่อเนื่องนะครับห้องนี้นี่ห้องแบบ
ครับ
multi-purpose ห้อง multi-purpose เลยนี่ห้องนี้ก็เป็นความฝันของเด็กผู้หญิงนะครับ
อ่า ใช่ครับ
สวัสดีครับอ่ะคุณบอยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาที่ไหนกันครับคุณบอย
วันนี้เราอยู่ที่ฉะเชิงเทราครับ
โอ้โห
อยู่ในโครงการอภิทาวน์ฉะเชิงเทราของ AP นะครับเจ้าเดิมเจ้าที่อุปถัมภ์บริษัททีโมทีฟของเรามากนะครับทำให้เรามีงานออกแบบให้เพื่อนๆเห็นกันถึงทุกวันนี้นะครับคุณบอย
อืมครับ ใช่ครับ
แล้ววันนี้นะครับที่ฉะเชิงเทราอภิทาวน์ก็มีงานออกแบบของเราแน่นอน และก็งานจัด prop ของประดับตกแต่งด้วยนะครับในบ้านตัวอย่าง
ครับ ที่เป็น ใช่และที่เป็นฝีมือของทาง Timotiv ล้วนๆนะครับ
แน่นอนนะครับเอ้ยมีมีอีกเจ้าหนึ่งมีอีกเจ้าต้องให้เครดิตกันด้วยมีอีกเจ้าหนึ่งนะครับในโครงการนี้นะครับมีบ้านตัวอย่างทั้งหมดสองหลังนะครับกับหนึ่ง
อ๋อโอเค ครับ
sales gallery วันนี้ทีมโมทีฟของเราเนี่ยทำ sales gallery แล้วก็บ้านตัวอย่างที่เป็นบ้านเดี่ยว
โอเค
นะครับ
ผมจะพูดถึงที่เป็นทาวน์โฮมก่อนดีกว่าจะมีบ้านตัวอย่างเนี่ยนะครับที่เป็นทาวน์โฮมอยู่สอง
อ๋อ
type ด้วยนะครับ
โอ้ครับ
โอเค type แรกก็คือลินนะครับลินเนี่ยจะมีพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่เก้าสิบสามตารางเมตรเลยนะคุณบอยแล้วก็มาพร้อมกับสูตรคือสอง
อืม
สอง สอง
โอ้ยนี่มันสูตรอะไรครับเนี่ย
ของ type ลินนะคือสองห้องนอนสองห้องน้ำแล้วก็สองที่จอดรถครับ
โอ้โห
นะครับ
เข้าใจกันง่ายๆครับ
ใช่ครับแล้วยังมีอีกหลังนึงทาวน์โฮมอีกหลังนึงก็คือลีน่านะครับลีน่าเนี่ยจะเป็น type ที่ใหญ่กว่าลินนะครับพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดตารางเมตรเลยคุณบอย
ครับ โอ้โห
นะครับ แต่ type นี้จะใหญ่กว่าก็คืออยู่ที่สาม
ครับ
สอง สอง
สูตรอะไรอีกแล้วเนี่ย
อ่ะก็คือสามห้องนอนสองห้องน้ำแล้วก็สองที่จอดรถครับคุณบอย
โอ้โหสุดยอดทำให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆนะครับ
นะครับ ครับและนอกเหนือจากที่เป็นตัวทาวน์โฮมแล้วเนี่ย ยังมีอะไรอีกคุณบอย
ที่อภิทาวน์ฉะเชิงเทรานะครับก็มีไทยบ้านที่เป็นบ้านแฝดด้วยนะครับบ้านแฝดเนี่ยบนที่ดินประมาณสามสิบห้าตารางวานะครับ
ครับ อืม
แล้วก็มีพื้นที่ใช้สอยเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบสามตารางเมตรนะครับ
โอ้ใหญ่อยู่ครับ
มีสูตรอย่างที่คุณบอยว่าคือสอง หนึ่ง สอง สอง
หึ
อย่างสูตรฟุตบอล
อ่า
ไม่ใช่แต่จริงสูตรนี้ก็คือว่ามีสองห้องนอนนะครับมีพื้นที่หนึ่งห้องอเนกประสงค์
อืมครับ
สองห้องน้ำแล้วก็สองที่จอดรถครับ
โอเค
และที่ไทยที่ใหญ่ที่สุดของบ้านของโครงการที่นี้ก็คือบ้านเดี่ยว
ครับ
เอวิทนะครับพื้นที่ใช้สอยนะครับห้าสิบตารางวานะครับพื้นที่ดินนะครับห้าสิบตารางวา
โอ้
พื้นที่ใช้สอยเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบตารางเมตร
โอ้ครับใหญ่เลย
มันในสูตรแบบสาม สาม สอง
โอ้โห
สามนอนสามน้ำนะครับแล้วก็สองจอดรถ
อืม
โอ้โหมันแบบมันมีเขาเรียกว่ามีทางเลือกให้ลูกค้าแบบมากมายนะครับ
ครบครันมากเลยนะครับ
เข้ามาที่นี่เนี่ยก็มาเลือกกันเลยว่าอะไรเหมาะกับเราแล้ววันนี้เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูงานออกแบบของบริษัททีมโมทีฟนะครับทนไม่ไหวแล้วผมจัดจะไปดู
ครับ อ่ะโอเค
บ้านตัวอย่างเดี๋ยวนี้
งั้นไปดูเลยดีกว่าครับไป
ยอดเยี่ยมครับ
โอเคครับงั้นตอนนี้เนี่ยเรามาถึง sales gallery แล้วนะครับแต่ตอนนี้ผมไม่รู้ว่า บี หนึ่ง แม่งหายไปไหนงั้นเดี๋ยวผมพาเข้าไปดู sales gallery กันก่อนเลยตามมาครับ อยู่นี่นี่เองครับ แอบหนีร้อนมาพึ่งเย็นนะครับ
ผมเชิญคุณเข้ามาในบ้านตัวอย่าง type lean นะครับ ซึ่งบริษัท Timotiv ของเราเนี่ยนำบ้าน type lean สอง type เนี่ยติดกันนะครับ
อืม
มาทำเป็นพื้นที่ของ sales gallery ครับ เริ่มต้นที่ตรงนี้ก่อนเลยคุณบอย อยากให้เห็นถึงความสำเร็จของทาง AP นะครับ
ของทางโครงการเลยใช่ไหมครับ
ยอดการจองโอ้โหแบบเรียกว่าแทบจะแบบว่าเต็มเฟสแรกเกือบทั้งหมดแล้วนะครับ
อ่า รีบมาดูเลยนะครับ ผมบอกเลย
อภิทาวน์ฉะเชิงเทรานะครับ
ใช่ครับ
สุดยอดของ Facility ตรงบริเวณตรงนี้นะมันใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกมากมายใช่ไหมคุณบอย
ครับ อ่าใช่ครับ ก็จะมีในส่วนของตัวที่เป็นตัว Big C นะครับ
ครับ
จะมีห้าง Big C อยู่ถัดจากทางโครงการไป
ก่อนถึงวิกซีนี่มีไทยวัสดุด้วย
อ่าครับถ้าเผื่อจะมีการแบบว่าว่าลูกค้าจะแบบว่าไปซื้อของหรืออะไรพวกนี้เข้ามาใช้ในใช้ในบ้านของเราสะดวกมากๆใช่ครับ
โอ้โห สะดวก มากๆนะครับ โอเคครับ
อ่ะ
เดี๋ยวคุณบอยคุณเชิญเข้าไปในส่วนที่เราเตรียมไว้สำหรับรับรองลูกค้าอย่างคุณบอยก่อน คือในตัว sales area นะครับ
โอเค ตามมาดูกันครับ
คุณบอยได้เข้าไปอยู่ในตัว sales area ที่ทางบริษัท Timotiv ของเราเนี่ยได้ดีไซน์ไว้เรียบร้อยนะครับเชิญคุณบอยนั่งก่อนตรงบริเวณโซฟานะครับ
ครับ โอ้โห ก็หลักๆเนี่ยเรื่องฟังก์ชันการใช้สอยเป็นไงบ้างคุณบอย
เราจัด seating ให้กับลูกค้าเนี่ยไว้ทั้งหมด สี่ กลุ่ม
ครับ
ครับแบบใหญ่ๆพอสมควรเหมือนกันตรงที่คุณบอยนั่งเนี่ยมีทั้งโซฟา มีทั้ง armchair มี stool ไว้ให้นั่งสี่ซ้าห้าคนเนี่ยนั่งแบบสบายๆนะครับมาเป็น
ครับ
Family นี่ยิ่ง
อ่า
ยิ่งดีนะครับระวางไว้ สองตำแหน่งนี่ซ้ายขวา
ครับ อืม
สร้างแกนแบบ symmetry นะครับด้านหลังคุณบอยนี่มีการตกแต่งให้เป็นลักษณะของ
อืม ครับ
wall feature ซึ่งมีความแบบไหลๆน้ำๆเหมาะกับพื้นที่บริเวณฉะเชิงเทราแม่น้ำบางปะกง
อืม ครับ อ๋อ นี่คือที่มาเหมือนกันของการนำเรื่อง
culture
culture มาใช้
ของจังหวัดฉะเชิงเทรา
ครับ
แต่หลักๆคือต้องการสร้างให้มันอบอุ่นดูแบบเข้ามาสบายๆมากกว่าครับ
ครับ
Timotiv Studio ของเราเนี่ยครับให้ความสำคัญเกี่ยวกับ human scale ในการแบบเลือกใช้เฟอร์นิเจอร์สัดส่วนที่เหมาะกับการนั่งนะครับสัมพันธ์กับสรีระของคนนะครับ
อ่า อืม ครับ
ตรงบริเวณนี้คุณบอยผมเชิญมาตรงบริเวณที่สำหรับทำแบบข้อมูลการขายตรงบริเวณนี้
อ่ะนะครับ
Information ที วีนะครับ
อ๋อครับ
เราเตรียมไว้แล้วเตรียมไว้แล้วทางที่ลูกค้าเนี่ยเข้ามาปุ๊บก็เปิดวิดีโอ
อืม
run เห็นข้อมูลโครงการ
อืม
type บ้านต่างๆนะครับ
ครับ
แล้วก็เขาเรียกว่า location การเข้าออกทางเดินสะดวกแค่ไหน
อืม
ก็จะมีข้อมูลตรงนี้ไว้ให้หมดนะครับนี่ขนาดแค่ตัว
โอเค
sales gallery นะครับยังไม่พาไปถึงตัวบ้านตัวอย่างเลยนะครับ
ครับ เพราะเดี๋ยวเราจะมีบ้านตัวอย่างอีกนะครับ
ที่บริษัท Timotiv Studio ของเรานะครับทำไว้แล้วก็จัด prop ของประดับตกแต่งด้วย
อ่ะใช่ครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนดีกว่า
โอ้เชิญครับ
นะครับ
เรามาเริ่มต้นที่บ้าน ห้าสิบ ตารางวาของไทยเอวิทนะครับ พื้นที่ใช้สอยมากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ตารางเมตรนะครับ เชิญเพื่อนๆเข้ามาชมด้านในได้นะครับ จะเห็นว่าผมมีแขกคนสำคัญเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่จะมาใช้สอยคือเป็นเป็นแขกคนแรกเลย
ครับ
นะครับ
อ่า
บริเวณของไทยเอวิทนะครับคุณบอย
ครับ
นะครับ เป็นบ้านเดี่ยว
อืม
เป็นบ้านเดี่ยวเลย เป็นไทยเดียวที่เป็นบ้านเดี่ยวของโครงการ
ครับ
ที่อภิทาวน์ฉะเชิงเทราเลยนะครับ พื้นที่ใช้สอยบริเวณชั้นล่างนี่โอ้โหค่อนข้างกว้างนะครับ
อ่า
ค่อนข้างกว้างมากๆ สามารถดีไซน์ให้มีพื้นที่นั่งพักผ่อนห้องรับแขกนะครับ มีโต๊ะทานข้าวแบบ
อืม
แกรนขนาดใหญ่อยู่ตรงกลาง สามารถเพิ่มหัวท้ายได้ด้วย
ครับ
สี่คน หก คนก็ยังนั่งสบายนะครับ และทางบริษัททีโมทีฟก็ยังมีโอกาสได้ออกแบบตรงพื้นที่ใช้สอยแบบอเนกประสงค์นะครับ
โอ้
แล้วก็
ชอบมากๆเลยบอกเลย
สามารถทำกิจกรรมต่างๆได้มากมาย
อืม
ชงกาแฟกาแฟนะครับ
อืม
บาร์เทนดงบาร์เทนเดอร์เฮ้ย
เทนเดอร์ครับ
บาร์เทนเดอร์เนี่ยก็ตรงนี้ได้ทั้งหมดนะครับ
อืมดีเลยครับใช่ครับ
โอ้ นะครับเวลาเพื่อนๆมาเนี่ยจะได้แบบมีอะไรให้ทำ
อ๋อโอเค
นะครับ ไม่งั้นก็เดี๋ยวนั่งดูแต่ทีวีไม่ได้
ใช่ใช่เราต้องหากิจกิจกรรมอย่างอื่นทำที่นอกเหนือจากดูทีวีนะครับ
จริงๆบริเวณนี้จริงทำได้หลายอย่างนะคุณบอยนะ
ครับ
นอกจากเป็นบาร์เล็กๆตรงนี้มันก็สามารถกั้นเป็นห้อง
อ๋อ
ห้องห้องนี้เลยนะฮะ เป็นห้องอเนกประสงค์ ห้องดูหนังดูทีวี แม้กระทั่งทำเป็นห้องนอนก็ยังได้
ครับ
นะครับ คือกั้นจากแนวผนังตรงนี้ ทาง เอ พี เขาดีไซน์ไว้แล้ว เขาได้วางแผนไว้แล้วว่าสามารถกั้นนี้เป็นห้องนี้ได้ แล้วก็โต๊ะทานข้าวขยับขยับไปหน่อย
อ๋อ
นะครับ
โอเค
พื้นที่มันเยอะมากอ่ะ
ครับ
มันเหลือๆเลยอ่ะ มันสามารถทำอะไรก็ได้นะครับ
เพราะดูแล้วมันรู้สึกว่าค่อนข้างกว้างหรือว่ากว้างแล้วก็ลึกเหมือนกันนะครับพอเข้ามาเนี่ยจะค่อนข้างแบบว่าโอเคเลยสำหรับเรื่องฟังก์ชันการใช้งาน
ใช่ แน่นอน นะ
นะครับ
ตรงนี้เรามีนี่ครัวห้องครัวที่เราแยกไว้ ไว้เป็นสัดส่วนต่างหากนะครับ
อ่ะเราเข้ามาดูกันครับ
เป็นครัวที่พอสมควรเลยคุณบอยนะครับ
โอ้
เป็นครัวที่สามารถทำอาหารได้แบบใช้ได้เลยไม่ได้เล็กนะครับก็ทำอาหารได้แบบเป็นเรื่องเป็นราวเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ
ครับ อืม สำหรับครอบครัวพ่อแม่ลูกนะผมว่าก็ขนาดก็กำลังดีถูกไหมครับ
แน่นอนนะครับ
แล้วถ้าสมมุติว่าอย่างหลังเนี้ยถ้าสมมติอ่าเป็นครอบครัวใหญ่ขึ้นอาจจะมีการต่อเติมหลังบ้านก็ได้ถูกไหมครับที่บอกว่าโดยทางโครงการเนี่ยอ่ะเนี่ยครับ
ครับ อ๋อ ออกไปหลังบ้าน นี่ฮะพื้นที่ลานซักล้างนะครับพื้นที่หลังบ้านก็มีระยะจากตัวกำแพงเนี่ยถึงด้านเนี่ยก็สองเมตรกว่าๆนะครับ
อ่าเราจะมีพื้นที่ อืม อืม
สามารถกั้นสัดส่วนเป็นห้องครัวด้านนอก
อ่าที่เป็นเหมือนกับเป็นครัวไทยง่ายๆนะครับเป็นครัวไทยที่สามารถ
อ่าครัวไทยครัว outdoor
ลูกบ้านเนี่ยสามารถทำได้
ได้เลยได้เลยนะครับ
นะครับ
คือทาง เอ พี เนี่ยเขามีพื้นที่บ้านเนี่ยแบบเยอะให้ลูกค้าได้ทำได้หลายแบบนะครับ
ไว้รองรับ
เดี๋ยวคุณบอยก่อนขึ้นชั้นสองเนี่ยเดี๋ยวผมให้คุณบอยแวะตรงบริเวณ living room แป๊บนึงก่อนนะครับ
ได้ครับ
เห็นว่า space เนี่ยที่เราจะ เนี่ย เวลาเพื่อนๆมาหรือคุณบอยนั่งเนี่ยสบายไหม
สบายมากครับ
นะครับระยะการนั่งดูโซฟาที่เราออกแบบไว้สิครับตัวแบบกำลังพอเหมาะเลยนะครับ
ใช่
และ space มันก็ยังดีอยู่นะครับระยะการนั่งนี่หน้าทีวีการมอง
ครับ
แบบ แหมไม่ได้ใกล้ไปไม่ได้ไกลไปนะครับเนี่ย
อ่าใช่ครับ และด้วยอ่าสัดส่วนของโซฟากับ space ตรงนี้มันก็ค่อนข้างลงตัวแล้วก็เหมาะสมเหมือนกัน
แหมยอดเยี่ยมจริงครับ
นะครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูสามห้องนอนของบ้านหลังนี้กัน
ไปดูกันครับ
ชั้นสอง ชั้นสองเนี่ยมีถึงสามห้องนอนเลยนะคุณบอย
โอ้ยใหญ่เลย
มาเริ่มต้นที่ห้อง master bedroom ก่อนดีกว่าครับ
ได้ครับ
บริษัท Timotiv ของเรานะครับออกแบบให้ห้อง master bedroom ห้องนี้นี่ นะครับใน space ที่อยู่หน้าบ้านกว้างจริงๆนะครับกว้างมากๆมี space ตรงนี้สามารถแบบ ทำกิจกรรมอะไรก็ได้นะวางโซฟงโซฟาวางอะไรก็ได้
ใช่ครับ ใช่รวมถึงที่บอกว่าถ้าเล่นแบบเล่นโยคะหรืออะไรพวกนี้ผมว่าพื้นที่ก็ยังสามารถทำได้
อูสามารถทำได้ ในห้องนอนทีเดียวนะครับแล้วก็ได้วิวนะครับด้านหน้าบ้านนะเป็นสวนของตัวโครงการดีมากๆเลยนะครับ
นะครับ ครับ อ๋อ
ตรงบริเวณเตียง
ครับ
ได้ถึง king size
โอ้ย
หกฟุตนะครับเต็มๆนะครับยังมี space ด้านข้างอีกซ้ายขวา
ค่อนข้างเยอะเลยนะครับเนี่ยเดินแบบว่าโล่งๆเลย
นะครับ โล่งมากๆบ้าน type นี้โล่งมากๆนะครับในห้อง
นะครับ
type นี้คุณบอยเนี่ยมันมีฟังก์ชันที่ใช้งานได้แบบจริงจังนะครับไม่ใช่แบบว่าห้องจัดที่สวยงามก็ยังมีเนี่ยตู้เสื้อผ้านะครับที่เราเตรียมไว้ ให้มีแบบอย่างพอเพียงนะครับ
ครับ แล้วก็ที่สำคัญคือที่เราเปิดมาเราเห็นพวกเสื้อผ้าหรืออะไรพวกนี้
โอ้ ครับ
คือเป็นผลงานของทาง Timotiv Studio นะครับ
ถูกต้อง
ที่นอกเหนือจากงานออกแบบของทาง Timotiv แล้วเนี่ย งาน prop เนี่ย เราก็ยังดูแลอยู่
แน่นอนที่สุดนะครับ
นะครับ
บริเวณนี้ พื้นที่แต่งตัวนะครับต่อเนื่องกับห้องน้ำมันเป็นฟังก์ชันที่
ครับ
continue กันคุณบอยนะครับนอกจากมีห้อง
ครับ
master แล้วเนี่ยกิจกรรมของที่เนี่ยอยากให้มันมีห้องที่สามารถเป็นไปได้มากๆนะครับเราเลยรังสรรค์ห้องนี้คุณบอยให้เป็นห้องแบบ
อืม
mini theater เป็นห้องนั่งดูหนังโอ้โหสบายมากๆนะครับดู
โอ้
Netflix เน่
โอ้โห
กับภรรยาโอ้โหดีมากๆ
อืมหรือว่าบางทีถ้าเดี๋ยวนี้คืออ่านั่งเทรดหุ้นหรือทำอะไรพวกนี้
โอ้กิจกรรม
ก็เรายังใช้ห้องนี้ได้
เป็น multi-purpose นะครับอ่ะไหนๆก็มานะเดี๋ยวเลี้ยงไวน์แก้วนึงนะครับ
ใช่ครับ อ่ะ ได้ครับ แหม
เชียร์โอ้สุดยอดมากๆนะครับ
โอ้โห สุดยอดเลยครับ
ดื่มเสร็จแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าเอามาคืน
อ๋อ นี่ผมจะเอากลับบ้านเลยนะครับเนี่ย
อย่าเพิ่งครับ
อ๋อ
ห้องต่อไปข้างๆสบายๆนะครับห้องนี้นี่ห้องนอนหลักเรียบร้อยแล้วมีห้องสันทนาการ
โอเค
mini theater แล้วก็ห้องแห่งความ
โอ้โห
ฝันของผมนะครับที่จะมีห้องให้กับลูกๆนี่คือห้องเด็กที่เรารังสรรค์ออกมาในธีม ที่มันออกเป็น feel แบบป่าป่าล่าสัตว์หน่อยนะครับเข้ามาในเดินป่า
อืมครับ โอ้โห น่ารักมากครับเพราะบอกเลยชอบชอบมากๆครับ
อืม
นี่เห็นแล้วอยากมีลูกเลยนะครับเนี่ย
คุณต้องรีบมีแล้วล่ะนะครับ
โอ้โหสุดยอดเลย
จะเห็นว่าองค์ประกอบของงานตกแต่งของเราเนี่ยครับนอกจากการตกแต่งที่ถูกวางแผนไว้แล้วงานพ็อปและของประดับตกแต่งตามที่คุณบอยบอกเนี่ยนะครับ
น่ารักมาก ครับ
ก็อยู่ส่วนหนึ่งส่วนเดียวกันที่เราแบบวางแผนไว้ตั้งแต่ต้นนะครับห้องนี้นอกจากเป็นห้องเด็กแล้วครอบครัวอื่นๆเนี่ยจะมีกิจกรรมอื่นๆมันสามารถเป็นห้องนอนที่สอง
ครับ อ่าครับ
ได้อีกนะครับตำแหน่งที่เป็นตู้เสื้อผ้าของห้องเด็กเนี่ยจะเป็นตู้เสื้อผ้าของผู้ใหญ่เนี่ยก็
ครับ เราทำไว้
ขนาดเดียวกัน
รองรับหมดนะครับ
ครับ
เผื่อในกรณีที่ว่าพออีกหน่อย น้องโตอะไรพวกนี้ห้องนี้ก็จะถูกปรับเปลี่ยน
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องครับ
สำหรับวัยของน้องได้ นะครับ
โอเค บ้านเอวิทเรียบร้อยนี่คือ สิ่งที่บริษัทออกแบบ Timotiv ของเรานะครับได้รังสรรค์บ้านตัวอย่างไทยเอวิทไว้
ครับ
ประมาณนี้นะครับ
แต่เดี๋ยวเรายังเดี๋ยวคุณบอยจะพาไปดูอีกหลังหนึ่งถูกไหมครับ
อีกหลังหนึ่งนะครับเป็นการออกแบบของอีกทีมงานออกแบบหนึ่งแต่ว่าทางบริษัท
ครับ
Timotiv ของเราเนี่ยได้รับความไว้วางใจให้จัดพ็อป
อืม ครับ
นะครับต่อเนื่องไปเลยในโครงการ
โอเค งั้นเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปดูงานพ็อปของเราเลยดีกว่า
ไปดูกันครับไปดูกันครับ
นะครับ เชิญครับ
อย่างที่คุยให้คุณบอยฟังเมื่อกี้ว่า
ครับ
บ้านไทยลีน่าเนี่ยทาง เอ พี เขาก็วางใจให้บริษัท Timotiv ของเราเนี่ยได้จัดพ็อปต่อเนื่องนะครับ
ครับ เพราะว่าอย่างปีนี้ผมบอกเลยทางเราได้งานพ็อปของทาง เอ พี ค่อนข้างนอกจากงานออกแบบแล้วเนี่ย
ครับ
งานพ็อปก็ทาง เอ พี ก็ไว้ใจเราให้ทำหลายๆหลัง
ก็ถือเป็นผู้อุปถัมภ์หลักนะครับที่ให้งานบริษัท
อ่าใช่ครับ
Timotiv ผมขอบคุณก่อน <laughs> ขอบคุณอย่างสูง
ขอบคุณอย่างสูงครับที่ที่ให้เราได้มีงานอย่างต่อเนื่องนะครับ
ครับ space บ้านไทยลีน่าเนี่ยที่บ้านทาวน์โฮมนะเป็นบ้านทาวน์โฮมแต่ว่าดูไม่ธรรมดา
ใช่ครับ อืม
space ค่อนข้างกว้างนะครับหน้ากว้างห้าเมตรนะครับดูแบบสบายๆนะครับ
ครับ อืม
พวกแบบที่นี่นะครับเขาบอกว่าออกแบบในสไตล์เป็น modern เป็นมินิมอล
อืม
นะเห็นไหมมีอะไรที่มันเรียบง่ายเรียบง่าย
ครับ
พ็อปของแบบตกแต่งเนี่ยก็ Timotiv ก็จัดให้สอดคล้องกับคอนเซ็ปต์
อ่าครับ
นะครับตรงนี้ที่ผมนั่งอยู่นี้ก็ต้อง living room นะครับ
ครับ
พาเพื่อนไปดูนะครับว่า space ของบ้านลีน่าของอภิทาวฉะเชิงเทราเนี่ยไม่ธรรมดานะครับ
ครับ
มีตรง area ที่เป็น dining นะครับ
อืม
นั่งทานข้าวกัน สามสี่ คน
ครับ
สบายๆนะครับ
ใช่ใช่
ตรงที่คุณบอยยืนอยู่นั่นมี cooking นะครับพื้นที่
แบบกำลังดีอ่ะถ้าคืออย่างที่ผมบอกอ่ะอยู่พ่อแม่ลูกอะไรเงี้ยครอบครัวเล็กอะไรเงี้ยหรือครอบครัวที่ว่ากำลังเริ่มสร้างครอบครัวอะไรพวกเนี้ยผมว่ามันก็จะค่อนข้างตอบโจทย์นะครับ
อืม เออนะครับ แน่นอน จริงๆในโครงการเนี่ยวาง space ของครัวไว้คือห้องนี้
อ๋อครับ
หนึ่งห้องแต่ว่าเขาก็ออกแบบให้ลูกบ้านได้คิดว่าสามารถสร้างพื้นที่ให้มันเกิดประโยชน์ใช้สอยมากๆนะครับ
อืม ครับ
คุณบอยพาไปเลยว่าห้องนั้น
โอเค อ่ะนะครับ ที่คุณบอยบอกเมื่อกี้ก็คือโซนเนี้ยปกติของเดิมเนี่ยจะเป็นห้องครัว
ใช่ใช่
นะครับแต่พอดีที่บอกว่าทางดีไซเนอร์ดีกว่า ต้องการให้เห็นฟังก์ชันอื่น หรือว่าอ่าแนวความคิดอื่นที่ต่างออกไปอะไรเงี้ยนะครับ
อืม
ว่า แทนที่จะเป็นห้องครัวอย่างเดียวเราสามารถปรับเปลี่ยนดีไซน์เนี่ยให้เป็น
อืม ใช่พื้นที่
ฟังก์ชันอื่นได้
ใช่พื้นที่นั่งอเนกประสงค์
ครับ
นะครับนั่งทำงาน
อืม
นะครับ
เหมือน
แม้กระทั่งกั้นให้เป็นห้องเล็กๆเนี่ยนะให้เป็นห้องแขกอะไรอย่างเงี้ยก็ทำได้
ใช่ใช่ ครับเหมือนเป็นเป็นห้องที่แบบว่าคืออยู่ที่ทางลูกบ้านเลยดีกว่าถามผมนะว่าแบบว่าอ่าฟังก์ชันหรือความต้องการอยากได้เป็นประมาณไหนมากกว่า
อืม อืม
แล้วก็รังสรรค์ออกมา
โอ้โหพื้นที่เยอะจริงๆทาวน์โฮมเนี่ยไม่น่าเชื่อ
งั้นตอนนี้ผมว่าผมอยากเห็นชั้นสองแล้วเหมือนกัน
อืมโอเค ไปชั้นสองได้เลย ตรงที่เราอยู่นี่คือห้อง Master Bedroom นะครับ
ใช่ครับ แต่อย่างที่คุณบอยบอกคือหลังเนี้ยจะเป็นทางดีไซเนอร์
อีก
ทีมอื่นอีกอีกเจ้าหนึ่งที่เขาเป็นคนดูแลเรื่องดีไซน์
อีกเจ้าหนึ่งอ่าทีม ครับ
แต่ที่เราอยากพามานำเสนอก็คือเรื่องของฟังก์ชันมากกว่าฟังก์ชันของตัวบ้าน
อ่านะครับ
แล้วก็ที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือที่เป็นผลงานของทางเราก็คือ
ครับ
งานของประดับตกแต่ง
โอ้
นะครับ
นี่เลยอยากจะโชว์นะครับ
อ่ะอยากจะโชว์อ่ะให้คุณบอยโชว์เลยมีอะไรโชว์มาเลยนะครับอ่ะลองดูตามมาดูครับ
นี่ครับ นี่ครับ การตกแต่งห้องทั้งหมดนะครับนี่งานเลือกสรรหมอนประดับตกแต่ง runner โคมไฟนะครับแล้วก็ picture ต่างๆที่เป็นกิมมิคของภายในห้องนะครับแล้วสิ่งที่คุณบอยถนัด
ครับ รวมไปถึง
นี่ตู้เสื้อผ้า
ใช่ครับเพราะผมชอบแอบ
<laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่เพราะผมชอบจัดตู้เสื้อผ้านะครับ
โอ้จริงด้วยเป็นคนมีระเบียบ
เพราะอย่างพวกนี้เราจะเห็นว่าตู้เสื้อผ้าของเราเนี่ยเราก็จะมีการใส่พวกของประดับต่างๆนะครับ
อื
อย่างครบครันไม่
ม present ทุกฟังก์ชันได้ดี
ใช่ครับ ก็คือเหมือนเราอยู่จริง
ในห้องอื่นคุณบอยในชั้นนี้ที่คุณบอกว่าในสูตรสาม สอง สองนะครับสามห้องนอนจริงๆห้องนอนที่เขารังสรรค์คอนเซปต์นี่ห้องนี้นี่ห้องแบบ
ครับ
multi-purpose ห้อง multi-purpose เลยนี่คุณบอยนั่งเอกเขนกได้เดี๋ยวผมทำงานแป๊บนึงผมส่งงาน
อ่ะ ได้ครับ งั้นช่วงส่งงานผมนอนรอก่อนนะครับ อย่างที่บอกคือฟังก์ชันของห้องเนี้ยก็คือของเดิมเนี่ยทาง AP เนี่ยวางไว้คือเป็นห้องนอนถูกไหมเคมเป็นห้องนอนสามห้องนอน
ครับ อืม
ห้อง master หนึ่งแล้วก็ห้องนอนเล็กอีกสองถูกไหมครับแต่ด้วยที่ว่าอันนั้นก็เป็นฟังก์ชันปกติแต่ทางดีไซเนอร์เนี่ย
ครับ
ทางทีมเนี้ยก็ได้วางไว้เป็นห้องอเนกประสงค์เป็น multi-purpose ไปอะไรไป
อืม โอ้
เพื่อเป็นห้องดูหนังฟังเพลงหรือทำงาน
ทำงานได้
นะครับ
ในยุค work from home ที่ยัง continue อยู่นะ
เดี๋ยวยังไม่จบเรายังเหลืออีกห้องหนึ่ง
อ่า
นะครับอ่ะเราไปดูกัน ว่าอีกห้องหนึ่งเนี่ยทางดีไซเนอร์อีกทีมเนี่ยเขาวางไว้เป็นห้องอะไรนะครับ
เหมือนกับนัดกันมานะครับบ้านตัวอย่างที่เราทำไว้ในไทยเอวิทนะครับมีห้องนอนของเด็กผู้ชาย
อ่ะ ครับ ครับ
ห้องนี้ก็เป็นความฝันของเด็กผู้หญิงนะครับที่น่ารักนะครับในโทนสีชมพูนะครับ
ใช่ครับ สายหวานมาเลยนะครับวันนี้ คือโอ้โหชอบมาก เนี่ยครับ
เห็นว่าบรรยากาศที่เกิดขึ้นเนี่ยมันส่งเสริมนะครับของประดับตกแต่งนะครับงานพ็อปงานจัดของต่างๆของวางตุ๊กตงตุ๊กตา
ครับ
สีสันทุกอย่างเนี่ยคือเรา เชื่อมกับคอนเซปต์ของทีมดีไซเนอร์ทีมนี้อย่างลงตัวนะครับ
ครับ ใช่ครับ แต่ในการที่เราทำอย่างเงี้ยเราก็ต้องมีการปรึกษาหารือกับทางดีไซเนอร์ด้วยถูกไหมครับว่าเอ้ย
อ่าใช่ใช่
เป็นคอนเซปต์แบบนี้หรือรูปแบบเป็นแบบนี้ ทางดีไซเนอร์ที่เป็น main หลักนั้นอ่ะเขาโอเคไหม
อ่าเพียงเขาบีบมา
ใช่ครับ
เราก็จัดการสื่อสารสิ่งที่เขาต้องการลงมาในบ้านตัวอย่างของเขาดังครบถ้วนนะครับ
ใช่ครับ
คืออีกหนึ่ง scope นะของบริษัท Timotiv Studio นะครับ
ครับ
งานจัด prop และของประดับตกแต่งในบ้านตัวอย่าง แล้วก็บ้านลูกค้าทั่วไปก็ให้เราได้จัดได้นะครับไม่มีปัญหาเลยนะครับ
ใช่ครับ ก็คือยินดีครับ ยินดียินดีช่วย
โอ้ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมครบถ้วนครับครบถ้วนนะครับ
ช่วยเหลือมากกว่า ได้ครับ อ่ะโอเค สุดท้ายและท้ายสุดคุณบอยจะมีฝากอะไรไหมครับ
จะจะฝากโครงการนะครับอภิทาวน์ฉะเชิงเทรานะครับ ของทาง AP หรือ Asian Property นะครับแล้วก็การออกแบบของบริษัท Timotiv Studio นะครับผลงานของเรานะครับและที่สำคัญคือฝากรายการทำตามแบบนะฮะให้เพื่อนๆได้ชมเรื่องราวของการออกแบบตกแต่งภายในนะครับคอนเซปต์ดีไซน์ฟังก์ชันต่างๆ แล้วก็เรียนรู้กันไปนะครับ
ครับ
ช่วยกันกดติดตามกด subscribe นะครับ
และถ้ามีข้อสงสัยหรือว่าคอมเมนต์เพิ่มเติมหรืออะไรพวกนี้ติชมรายการแจ้งมาได้เลยนะครับ ที่คอมเมนต์เราเราก็ได้มีการปรับปรุงพัฒนาให้มันดีขึ้นไป
โอ้ ยอดเยี่ยมครับนะครับวันนี้แค่นี้ครับนะครับเพื่อนๆครับพวกเราลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับใครไม่ฉะเราฉะกันนะเฮ้ยใครไม่เซา
นะครับ ครับ ใช่ เราเศร้านะ
<laughs> ไม่รู้แหละแต่ว่าใครไม่เซาฉะเชิงเซานะครับผม